Give it to me like. I love you.
สวัสดีค่ะ มื้อนี้แอดมินจินมีรถมานำเสนอนะคะ เป็น TOYOTA Camry นะคะ สองจุดสี่ E Hybrid นะคะ ปี สองพันสิบ ค่ะ มาเบิ่งรถได้เลยนะคะ รถสวยนะคะ มีไฟตัดหมอกนะคะ รถคันนี้ก็ราคาเบาๆเท่านั้นนะคะ เป็นรถสวยค่ะ ผู้ใดก็ขับได้นะคะ รถคันนี้ค่ะ ยางเป็นปีอ่ะ ปีนเป็นยางปีใหม่ค่ะ เดี๋ยวเข้าไปเบื้องภายในรถกันเลยนะคะ เป็นกระจกไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีเป็นกระจกเอ่อพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ เป็นเกียร์ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ข้างในเป็นโทนสีเทาค่ะ เป็นเบาะหนังนะคะทำความสะอาดง่าย แล้วก็มีปุ่มเอ่อระบบไฟฟ้าตรงนี้นะคะ ปรับเบาะนั่งค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ TOYOTA Camry สองจุดสี่ Hybrid ปี สองพันสิบ นะคะ ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน กว่าบาทค่ะ ผ่อนวันละ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ สำหรับผู้ใดสนใจนะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด นะคะ เบอร์เจนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ศูนย์ สาม สาม ห้า หนึ่ง นะคะ เบอร์เฮียสมชายค่ะ และสำหรับผู้ใดอยากเข้ามาเบื้องรถโดยตัวเจ้าของเองนะคะ เข้ามาทางไปรษณีย์มิ้นประมาณ สอง กิโลเมตรนะคะ เต็นท์เฮาส์อยู่ฝั่งขวามือนะคะสำหรับมื้อนี้แอดมินจินขอจบการรายงาน Camry คันนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ